ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาทำ น้ำยานะครับ ทายางดำนะ มันไม่ได้ทายางดำอย่างเดียวนะ สามารถ ทาชิ้นส่วนสีดำนะครับ พวกนี้นะ ผมเอามาให้ดูแบบเปื้อนๆเลย มาดูส่วนผสมนะครับ มีสองอย่างนี้ครับ มีน้ำมันดันฝุ่นนะ วันนี้หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์นะครับ ในตัวจังหวัดน่าจะมีทุกจังหวัดครับ หรือไม่งั้นตัวอำเภอก็น่าจะมีเป็นบาง อำเภอนะ แล้วก็อันสองเป็นออยนะครับ ออย RB นะครับ เหมือนกันซื้อที่เดียวกันนะครับ มันจะขายเป็นกิโลนะครับ อันนี้ผมจำ ซื้อมานานแล้วนะ น่าจะโลละ180หรือ160นะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ถ้าเราจะทำขายนะ ซื้อเป็นถังนะ มันจะมีเป็นถัง ถังใหญ่เลย จะถูกลงมาอีก น้ำมันดันฝุ่นก็จะถูกลงมาอีกนะครับ จะใช้สองตัวนี้ผสมกัน ตัวนี้ผมจะใช้1:2นะ ผมลองแล้วนะครับ ผสม 1:1 เลย มันข้นไปนะครับ เวลาเราทา ยางทาอะไรเหมือนฝุ่น มันจะมีฝุ่น ผมก็จะใช้ ถ้านี่1 ลิตร ผมก็จะใช้ตัวน้ำมัน ดันฝุ่น2 ลิตร แต่ที่ผมผสมตอนนั้นก็ผมใช้นี่ไปครึ่งนึงนะ ครึ่งลิตร แล้วก็ใช้นี่ไปลิตรนึง ได้มาเป็นขวดนี้นะครับ ผมไม่ได้ผสมเพราะผมยังมีเหลืออยู่นะ ผมจะผสมไปใช้ อย่างที่บอกนะ สูตรนี้ทำขายได้เลยครับ เป็นสูตรที่เขาขาย ทั่วไปอะ ที่ผมเห็นเขาขายใน Lazada ขวดละ35 บาทหรือเท่าไหร่นะครับ ขวดที่ว่า200 ml หรือ 150 ml นะไม่แน่ใจ งั้นเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ นี่ผสมไว้นานแล้วนะครับ ทีแรกกะว่าจะทำขายเหมือนกัน คิดไปคิดมางานเยอะยุ่งหลายอย่างนะ ก็เลย หยุดไว้ก่อนนะ ผมก็ใช้ผ้านะ จุ่ม ดูนะครับ นี่เอาแบบเปิดๆมาให้ดูเลย เป็นฝุ่นเลยนะ เช็ดไม่ออกนะครับ ดูนะ คือมันมีน้ำมันดันฝุ่นนะครับ คือถ้าเราจะให้มันสวยๆ ดีๆ แล้วก็ล้างก่อนก็ดีครับ แต่ถ้าไม่ล้างก็ได้นะเนี่ย มันจะดันฝุ่นออกมา ถ้าเช็ดซ้ำๆหน่อย ดำเลยนะครับ ดำแบบผิดตาเลยนะ สูตรนี้นี่ ใครชอบขายของออนไลน์นี่ มีคน ถ้าใครที่มีเพจมีอะไรนะครับ สามารถ ขายได้เลยนะครับ ดูความดำผิดตาเลยครับ ผิดกันเยอะเลยนะ คนละเรื่องเลยฮะ จะทาสัก ครึ่ง แต่ทีนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วล่ะเป็นของคลิก เป็น เขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ข้างล่างของคลิกคาบูนะครับ กันน้ำด้วยนะตัวนี้ เราจะหยดน้ำให้ดูนะ เห็นไหมไม่ติดเลยนะครับ ดูนะ ไม่ติดนะเห็นไหม แต่เป็นฝั่งนี้ ติดนะครับเห็นไหม ติดเลยนะ เห็นไหมครับ เช็ด อันนี้มันก็จะเห็นไหมฮะแต่ถ้าแห้งแล้วก็จะขาว แต่นี้แห้งแล้วไม่ขาวนะแห้งจะดำเหมือนเดิม นะเริ่มขาวแล้วพอแห้งแต่นี่ยังดำเหมือนเดิมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะถ้าใครเผื่อทีแรกผมว่าจะ ทำขายนะครับก็ ไม่ได้ทำแล้วก็เผื่อเพื่อนๆ ใครมีเวลา ว่างมี เพจอะไรมีคนติดตามเยอะก็เอาไปสามารถเอาไปทำขายได้นะ ทำการตลาดดีๆมีตังค์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ท้ายคลิปก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวถ้ามี คิดอะไรดีๆได้ มีประโยชน์กับเพื่อนๆครับเดี๋ยวก็จะมาทำลงไว้ให้นะครับ โอเคครับงั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ